สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ Off road camping cooking lifestyle วันนี้ตั้งแต่ รถเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนี่ยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันครับ เอามารีวิวกันที่ชายทะเลเลยนะ ตั้งแต่เสร็จสรรพมานี่ยังไม่ได้ รีวิวเลยนะ จะรกๆหน่อยนะ เอา ส่วนประกอบภายนอกก่อนนะ เหมือนเดิมหมดนะครับยางนี่เป็นยางโอตานินะครับ ยางโอตานินี่ผมว่าราคาถูกนะ โอตานิ ขอบ16นะครับนะครับ เห็นไหม 7.5 16เนี่ยครับดอกยางก็จะเป็นอย่างนี้ ดอกยางก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ โครงเหล็ก โครงตัวนี้ได้มาจาก ในเพจ ใน Facebook นะครับ ที่เขา ขายมา เป็นติดกับรถ Land Rover เหมือนกันนะแต่เป็นสีเหลืองนะครับ ก็เลย รับมานะ แล้วก็ไอตัวนี้ด้วยผ้าใบด้วย โครงก็จะเข้ากับรูป ตัวรถ นะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Awning นะครับ Awning ก็ตัวนี้จะใหม่นะ Awning นี่ เป็นขนาด2 คูณ 3นะครับ2 คูณ 3 เมตร นะก็จะติด ลงกับ roll bar นี่พอดีเลย นะ นี่ครับ ล็อก roll bar นี่พอดีเลย นะครับ ส่วนอันบนก็จะเป็นเต็นท์ นะครับ เต็นท์ rooftop tent ตัวนี้เป็นของ ยี่ห้อแคลิบอยนะ ครับ ยี่ห้อแคลิบอย กางง่ายนะครับ แค่ปลดเชือก เส้นเดียวก็ กางได้แล้วอะครับ วันนี้มาเย็นหน่อยเลย เอา ภายนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวจะกางให้ดู ทีนะครับ ส่วนผ้าใบก็จะเป็นอย่างนี้นี่ มือสองหมดครับ นี่ผ้าใบเป็นของเนี่ยครับช่างนี้ ได้มาพร้อมกับไอตัวโครงนี่นะครับ ผ้าใบนี่ยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาเลยนะเนี่ย <laughs> นี่นะครับเห็นนะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ อันอยู่ในโครงเดิม นะครับโครงเดิมตึงเป๊ะ ผ้าใบ นะ กระจกนี่เป็น handmade นะครับ พี่หมูพี่ไก่ ลุงจักรมอเตอร์ จัดให้นะครับตอนนี้กำลังสั่งอยู่เป็นของ กระจกของ Defender ครับ snorkel ก็เหมือนกันนะครับ snorkel นี่ก็ได้มา พี่หมูให้มานะครับ สวยสวยงาม อยู่ข้างใน ข้างในก็จะรกๆเลยนะครับ มีพัดลมด้วย ได้มานี่ยังไม่ได้ล้างเลย เดี๋ยวพอล้างเสร็จสรรพแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ลงมาชายทะเลก็เนี่ยครับ ดริปกาแฟอย่างนี้ครับแมนดาริน มันก็จะ ลงตัวอย่างเงี้ยนะครับ คราวที่แล้วนี่ไป กางลองเทสดูที่300 ยอดนะครับไม่ได้นอนนะครับ วันนี้ลงมาช้า เลยไม่ได้กางนะครับ จะเย็นอยู่แล้ว นะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ วิน นี่เป็นโนวาวินนะครับ นี่ครับ ช่างเป้งนะครับช่างเป้ง พัฒนายน 4x4 ที่ทับสแกนะครับสปอนเซอร์มานะครับใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ดีนะ ตัวนี้สุดยอดเลยอะ แรงเร็วด้วย นะ แรงเร็วด้วย ก็คร่าวๆไว้อย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวล้าง แล้วก็ จะกาง ทั้งสองอย่างเลยนะครับทั้งเต็นท์ทั้ง Awning นะครับกันสาด ให้ได้ชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม STYLE HUAHIN ONAIR นะครับถูกใจกดไลค์นะครับชอบใจกดแชร์ ติดตาม STYLE HUAHIN ONAIR ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ